ถูกไหม
เพื่อนที่ไหนให้ดาวฮะ เอามานี่สิมานี่สิ เพื่อนคนไหนอีก ชื่อโกหก
วิชา
นะ
วิชา
อะไรไปซื้อหรอ แล้วนี่ไอ้ก้อยใครอะไรใคร
อันนี้อันนี้ของ
ก้อยโอ้
เทพต่อได้ไหม
ชื่อ แล้วไปซื้อมาตอนไหน
ไม่ได้ไปซื้อ พ่อไป
มันไม่ได้ไปซื้อมา
หนูไม่ได้เอาไป
หายไปไหนมาเนี่ยพี่
ใช่ แก่แล้ว มีแฟนยังนี้
ยัง
คุยกับใครบ้างไหมหรือว่าไม่เลยนี่ เกมอย่างเดียวหรือว่า
เคครับพี่เค พีเคกับพี
ไม่รู้เลย
สนามนี้เลย
อีกห้าเกม
ห้าเกมก็เหลืออีกเกมนึง
พี่ต้องหายไปไหนมาเนี่ยพี่ เข่า
เจ็บเข่าด้วยแล้วก็เหมือนไปเข้าสวนด้วย ก็เลยไม่ค่อยได้มาเป็นดัง
อ๋อเข้าสวน ตรงเนี้ยที่บ้าน อ๋อ สวนนะพี่
คน สารพ่อหน่อยพ่อแก่แล้ว
เป็นไรพี่ อย่าเสื้อสวยนะ เสื้อสวยขายพวกอะไรครับ
ยังไม่ได้ขายเลยปลูกมายี่สิบปียังไม่ได้ขายเลย
อ๋อปลูกอย่างเดียวทำทำสวนแล้วตามภาษา
มีแบบว่าพวกต้นพยุงต้นอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ขายเลย
อ๋อ ไม่ขาย
ยังไม่ได้ขายที
ตามภาษาแบบ
ยังไม่ได้เก็บเลย
คนมีอายุเนี่ย เจอทำทำสวน จะค่อยมาทำสวน
ต้องเราต้องอยู่ไงครับ
ไม่ไม่ได้หวังขายแค่แบบทำทำแบบเป็นงานอดิเรกแค่ประมาณนั้น
งั้นไปปลูกอะไร ก็ดีเลยมันร้อยไร่เลย
แต่ไม่ได้ขายอ่ะ
มันยังไม่ถึงเวลามั้งเหมือนกับว่าไม้มันยังโตไม่เต็ม
อ๋อ เราโตเต็มที่แล้วค่อยทีเดียวเลยนะ
น่าจะไม่ได้ทุกที่หรอกน่าจะเป็นรุ่นนี้
ร้อยไร่เลยอะที่เยอะนะ
ซื้อนานแล้ว แต่เราไม่เคยไปยุ่งอะไรไง ตอนนี้
ร้อยไร่
พ่อแก่แล้วไม่
แล้วคนคนสวนกี่คน
คนเดียว
คนเดียวเหรอ
ก็มันไม่ได้แบบดูอะไรมากมันแค่แบบแบบเพราะมันมันไม้ยืนต้นซะเยอะ
อ๋อ
ใช่ไหมไม่ต้องดูอะไรมากก็ดูแบบพวกขโมยขโจรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพวกผักอะไรพวกนี้แต่ว่าทำ
ไม่แค่ปลูกผักที่บ้าน ที่ให้แม่เดี่ยวกินที่บ้านอยู่ที่บ้าน
ที่ว่า อันนี้ก็ปลูกแบบไม้ยืนต้นเลยนะ
เออ
ปลูกแบบไม้เข้าไปทำอะไรนะสร้างบ้านเหรอ ทำเฟอร์นิเจอร์
ใช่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 
เราโตก็ปลูก
มีคนมาขอซื้อแล้วโหสามล้านแต่ยังไม่ได้
สามล้านนี่คือ
ไม้เฉพาะไม้พยุง
ไม้พยุงอย่างเดียว
ใช่
ทำให้เขาร้อยไร่นะ
ใช่แต่เราไม่ได้ปลูกพยุงอย่างเดียวเราเราปลูก
เราเยอะ
อ่าเรามีเรามีอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
สามล้านนะกี่ปีอะที่เราปลูกมานี่ ยี่สิบร้อย
ประมาณสิบปี
สิบปี โตโตแค่ไหน
เพราะตอนแรกเพราะตอนแรกไม่ได้ปลูกไม้ตอนแรกปลูกอันนี้ก่อน ปลูกปาล์ม แต่ปาล์มมันกินปุ๋ยเยอะกินหน้าดินเยอะดินพังหมดอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า แล้วบอกกับพอแล้วพอปาล์มพอทำอย่างนี้
ทำเฟอร์นิเจอร์
พอมันมีแบบรัฐบาลอะไรเงี้ยโอ้โหดูแม่งยากเดี๋ยวราคาแม่งขายเราไม่คุ้มอีกค่าโครงค่าปุ๋ย
ใส่
ใส่ใส่ปุ๋ยทีเป็นแสนนะ
ใช่ร้อยไร่อ๋อไปเยอะนะ
เป็นแสนนะ
มีกัมปนาทเมื่อกี้ทำไมต้องมองเราแบบนั้นด้วยกัมปนาท
รู้ครับ